โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Zill อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่า Internal นั่นเองนะครับ ก็สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ มี เอฟ ซี ช่องผมหลายๆคนเนี่ยขอมากันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปดูกันครับว่า Zill อันดับหนึ่งเนี่ยเขาจะมี step การเล่นการ combo แล้วก็การเดินเกมยังไงนั่นเองนะครับ ก็ Internal เนี่ยเล่น Zill ไปทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก เกม อัตราชนะ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป สองร้อยสิบห้า เกม อัตราชนะ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปในโหมด ซี โอ วี เนาะ มีทาจิเม็ดส้มด้วยนะครับผม ก็ rune เนี่ยผมก็จะขึ้นไว้ให้นะครับ เดี๋ยว item เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันในเกมนี้นะครับว่าเขาจะออก item อะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบาย passive แล้วก็ skill ของตัว Zill กันนะครับ passive เนี่ยความเสียหายจาก skill หนึ่งและสองของ Zill เนี่ยจะทำเป้าหมายติดสัญลักษณ์เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ เมื่อสะสมครบ สาม ครั้ง จะยกเลิก cooldown skill สองทันทีนั่นเองนะครับผม แล้วก็ skill หนึ่งเป็นการปามีดนะครับ สร้างความเสียหายเวทพร้อม slow ศัตรูเนาะ ส่วน skill ที่สองเนี่ยเป็นการพุ่งไปยังทิศทางที่กำหนดสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูรอบๆนะครับ แล้วก็ ulti เนี่ยเป็นการโจมตีแบบสุ่ม ห้า ครั้งแบบเร็วๆเลยนะครับ และในขณะที่ Zill ใช้ skill ulti เนี่ยจะไม่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น passive แล้วก็ skill คร่าวๆของตัว Zill นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าเขาจะมีเทคนิคการเล่นยังไงเนาะ เพราะว่า Zill เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะพิวมากๆเลยนะครับ ถ้าแบบเลี้ยง stack เก่งเนาะ ก็จะสามารถใช้ skill สองได้รัวๆนั่นเองนะครับ นี่เขาก็เริ่มเป็นฟ้าฟ้าเนาะ Zill เนี่ยเป็นตัวที่แก้ carry ป่าได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวเอรันดอร์เนาะ Zill ค่อนข้างที่จะชนะทางเลยนะครับฮีโร่ตัวนี้เนี่ย เหมือนว่าจะมี fight ด้วยนะครับผม แต่ฝั่งเขามาสี่นะ โอ้โห ซีเนียลโดนไปแล้วครับหนึ่งตัว โอ้โห แล้ว Zill จะตายนะครับ โดนซูม ต้องกลับบ้านนะเนี่ย ตอนนี้เขาก็มาฟาร์มต่อนะครับผม แต่เหมือนว่าเลนล่างก็ <laughs> น่าจะบวกกันนัวเลยนะ นี่เขาก็มาเอามังกรนั่นเองนะครับ ต้นเกมยังไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาวน timing ก่อนเนาะ แล้วก็ตัว Zill เนี่ยเป็นตัวที่เล่นต้นเกมถึงช่วงกลางเกมนะครับ late game ก็จะเล่นยากเนาะ เพราะว่า เอ่อ พวกแท้งหรือว่า fighter เนี่ยเขาก็จะออกทอยมานะครับ ถ้าแบบ Zill เจอทอยเนี่ยจะทำ damage ได้น้อยลงแบบน้อยลงมากเลยนะ ก็อย่างที่ตัวเวทหลายๆตัวไม่ชอบกันนะครับ ถ้าอีกฝั่งออกทอยมาเนี่ย ก็จะฆ่าตายยากเนาะ อ่า ชิ้นแรกก็ขึ้นเป็นรองเท้าเจาะเวทเลยนะครับผม เน้นพลังเวทเนาะ ตอนนี้สกอร์สามต่อสี่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะดูกันเนาะ สูสีนะครับ สกอร์ต้นเกมเนี่ย ยังไงครับ เหมือนว่าเลนล่างจะบวกกันนะครับผม วันนี้เข้าไป กด ulti หรือเปล่า เอา ulti ใส่แทงนะครับ เหมือนเขาจะแบบเชิงเชิงก่อนนะ ยังไม่ใส่สุดนะครับ อันนี้ก็แต้ม ซี โอ วี ประมาณเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็อยู่ในช่วงแบบกลางๆเนาะ ถือว่าไม่น้อยมากแล้วก็ไม่เยอะเกินไปนะครับ ก็ต้องมาฟาร์มก่อนเนาะ ผมไม่รู้นะครับว่าเมนซิลเนี่ย ถ้าเล่นแบบกระโดดดีๆเนี่ย จะกระโดด skill สองได้สูงสุดกี่ครั้งนะครับ แล้วเหมือนว่าคิวเลนเขาไม่กลับบ้านเรียบร้อยครับ หนึ่งคิว ยังไงครับ สเต็ปการเลี้ยง stack นะครับ โอ้โห ได้ไปแล้วครับ สองคิว เนี่ยครับ ถ้าคนเลี้ยง stack เป็นเนี่ย ก็จะใช้ skill สองได้รัวๆนั่นเองเนาะก็ได้เป็น เอ่อ ดาบฟาร์มชิ้นใหญ่นะครับ ดาบฟาร์มเวทเนาะ เหมือนว่าเขาจะแบบไม่ค่อยรีบนะครับ เรื่อยๆเนาะ ยังไงครับผม ช็อตนี้ คิวเลน อ่า บิงสองสเต็ปเลยนะ นี่เขาน่าจะมาดักนะครับเนี่ย มาแล้วครับ คิวเลน ulti ไปแล้ว ช็อตนี้ยังไง ทีนี้เอาลง เอาแล้วคิวเลนโผล่นะครับ เรียบร้อยเลย ตอนนี้เกมเริ่มไหลแล้วนะครับผม คิวเลนตายค่อนข้างที่จะบ่อยนะ ตอนนี้ แล้วถ้า Zill แบบมีของแล้วเกมนำเนี่ย damage ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าไม่ออกทอยนี่ก็คือแบบตัวแทบแตกเลยนะ ก็นี่ครับก็ปกติเนาะ Object ขึ้นแล้วก็ไปเอา Object นะครับ แล้วก็มาวน timing เนาะ อ่า ชิ้นต่อไปก็ขึ้นเป็น Boomstick นั่นเองนะครับ แล้วเหมือนว่ายังไงครับคิวเลน โอ้โห โดนมีหน้าคอนะ อ่า เจอคิวเลนนะครับ โอ้ แล้วแก๊กดูด อดเลยนะครับผม อ๋อ ยังได้อยู่นะครับ จะเข้าในป้อมหรือเปล่า เข้าไปแล้วหนึ่ง อันติครับผม เราเจอคิวเลนก็ต้องบิงออกนะครับ สี่ศูนย์ครับ เล่นแบบชิวๆเลยนะคนนี้ ก็มาเอา buff ฟ้าครับผม ยังไงก็ต้องใช้นะครับ buff ฟ้าจำเป็นมากเลยนะสำหรับตัวเวทนะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะใช้ skill ค่อนข้างที่จะบ่อยเนาะ โห หายไปเลยนะครับคิวเลน skill หนึ่ง skill สอง อันนี้เขาก็อัพเป็น skill หนึ่งนำด้วยนะครับ skill ปาดาบเนาะ โห แต่ damage เวอร์มากเมื่อกี้ คิวเลนหายไปเลยนะ ตอนนี้เกมเริ่มไหลแล้วครับ ชิ้นต่อไปจะขึ้นเป็น อ๋อ Star of Nu นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเจาะเกาะเวทเนาะ ชิ้นนี้ ก็มาเอามังกรครับ คิวเลนจะรอดหรือเปล่า แกกดูดแล้วนะ โอ้แต่อีกฝั่งเป็นมีน่า offlane นะครับ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย โห แล้วหายไปเลยครับ เอลสุ นี่นะครับ ถ้าไม่ออกทอยก็จะประมาณนี้เลยนะ แรงมากนะครับผม หกศูนย์ แล้วนะครับ ตอนนี้สกอร์ ก็ตอนนี้ได้เป็น Star of Nu แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน แรงแค่ไหน มีน่า ตายไหม ยังไง โอ้โดนคอนะครับ เอาแล้วเข้าไปเรียบร้อยครับ มีหน้าหนึ่งคิว อันตีแล้วครับ แก๊ก ตายอีกหนึ่งตัวครับผม เนี่ยเป็นอีกฮีโร่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เข้าไฟได้แล้วก็สามารถออกไฟได้เนาะ แล้วเมื่อกี้ได้เป็นมงกุฎเวทอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะครับ เน้นแบบเวทจ๋าๆไปเลยเนาะ ไอเทมก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากไปเล่นตามก็สามารถเอาเซตไอเทมของอันดับหนึ่งเนี่ยไปเล่นตามได้เลยนะครับผม รับประกันความแรงครับ จากที่เขาเล่นให้ดูนะ โดนไม่กี่ทีเองนะครับ ตายแล้ว แต่ถ้าแบบอีกฝั่งออกทอยเนี่ยก็จะแบบตายยากหน่อยนึงนะ แล้วเรียบร้อยครับคิวเลน หายตัวก็ไม่รอดนะ โห damage เวท สี่พัน เลยนะครับ ไม่แปลกนะที่แบบคิวเลนโดนไม่กี่ทีหายนะครับ ยังไงครับช็อตนี้ เข้าลำในบ้านเปล่า แล้วลำแล้วครับ ตายไปสองนะครับผม ตายสี่ครับ แล้วเรียบร้อยครับ ตายห้าตัวพร้อมจบบ้านนะครับ ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเดินเกมของ Zill อันดับหนึ่งนะครับ โอ้โห คือ damage เวอร์มากเลยนะ แรงจัดเลยนะครับผม ก็ถ้าใครอยากติดตาม Internal นะครับ น้องคนนี้เนาะก็มีช่องทาง TikTok นะครับ สามารถเข้าไปติดตามน้องเขาได้นะครับ ช่องนี้เลยนะครับผม เป็นไฮไลท์เกี่ยวกับตัว Zill เนาะ แล้วก็น่าจะมีคลิปสอนเล่น Zill ด้วยแหละ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในช่องน้องเขาแล้วก็ไปติดตามกันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรเนี่ยก็สามารถเม้นต์กันมาได้นะครับผมผมก็จะพยายามหามาให้ทุกคนดูเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ